วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะทางความคิด ที่จะช่วยยกระดับความฉลาดของคุณ ให้เหนือกว่าคนทั่วไป ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น และโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมีความรู้อย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป สิ่งที่สำคัญกว่าคือวิธีคิด และการประมวลผลข้อมูลของเรา เราทุกคนเกิดมาพร้อมศักยภาพทางความคิดที่มหาศาล แต่น้อยคนนักที่จะพัฒนามันอย่างเต็มที่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะทางความคิด ที่จะช่วยให้คุณฉลาดขึ้นอย่างก้าวกระโดด และนำหน้าคนอื่นได้ถึง 10 เท่า ทักษะที่ 1 การคิดเชิงระบบ System Thinking การคิดเชิงระบบ คือความสามารถในการมองเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ แทนที่จะมองแยกส่วน คนทั่วไปมักเห็นปัญหาและแก้ไขเป็นจุดๆ แต่ผู้ที่คิดเชิงระบบจะเห็นว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกัน การแก้ปัญหาหนึ่งอาจสร้างปัญหาใหม่ในอีกส่วนหนึ่งได้ วิธีพัฒนา ฝึกถามตัวเองเสมอว่า การกระทำนี้จะส่งผลกระทบต่อส่วนอื่น ๆ อย่างไร เมื่อเจอปัญหา ให้วาดแผนผังความเชื่อมโยงของปัจจัยต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้อง ศึกษากรณีตัวอย่างของระบบที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลว ตัวอย่างเมื่อบริษัท Apple ออกแบบผลิตภัณฑ์ พวกเขาไม่ได้คิดแค่ตัวอุปกรณ์ แต่คิดถึงระบบนิเวศทั้งหมด ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บริการ และประสบการณ์ผู้ใช้ ทำให้สร้างระบบที่ผู้ใช้ติดอยู่ในระบบนิเวศของพวกเขาได้อย่างแนบแน่น ทักษะที่ 2 การคิดแบบย้อนกลับ Inversion Thinking การคิดแบบย้อนกลับ คือการพิจารณาปัญหาจากมุมตรงข้าม แทนที่จะถามว่า ฉันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ให้ถามว่า อะไรจะทำให้ฉันล้มเหลว วิธีนี้ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาด และมองเห็นอุปสรรคที่อาจไม่เคยนึกถึง วิธีพัฒนา ฝึกถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจเกิดขึ้น สร้างรายการสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ควบคู่กับรายการสิ่งที่ต้องทำ ฝึกมองจากมุมมองคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์และชาลี มังเกอร์ นักลงทุนระดับตำนาน ใช้การคิดแบบย้อนกลับในการลงทุน พวกเขาไม่พยายามหาบริษัทที่จะประสบความสำเร็จ แต่หลีกเลี่ยงบริษัทที่มีแนวโน้มจะล้มเหลว โดยดูจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ทักษะที่ 3 การคิดเชิงวิพากษ์ Critical Thinking การคิดเชิงวิพากษ์ คือความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีเหตุผล ไม่ด่วนสรุป และตรวจสอบข้อมูลก่อนเชื่อ ในยุคที่ข่าวปลอมแพร่หลาย การมีทักษะนี้จะช่วยให้คุณแยกแยะข้อเท็จจริงจากความคิดเห็นได้ วิธีพัฒนา ฝึกตั้งคำถามเสมอ รู้ได้อย่างไร มีหลักฐานอะไร มีมุมมองอื่นหรือไม่ เรียนรู้เกี่ยวกับอคติทางความคิด Cognitive Biases เพื่อระวังกับดักความคิดของตัวเอง ฝึกโต้แย้งกับตัวเอง เมื่อเชื่ออะไร ให้ลองหาเหตุผลคัดค้านความเชื่อนั้น ตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เช่นริชาร์ด ไฟแมน มักพูดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือไม่หลอกตัวเอง เขาฝึกตั้งคำถามกับทฤษฎีของตัวเองเสมอ ทำให้ค้นพบความจริงที่คนอื่นมองข้าม ทักษะที่ 4 การคิดแบบความน่าจะเป็น probabilistic thinking การคิดแบบความน่าจะเป็น คือการเข้าใจว่า โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และการตัดสินใจที่ดีต้องคำนึงถึงโอกาสที่สิ่งต่างๆ จะเกิดขึ้น คนทั่วไปมักคิดแบบขาวดำ แต่ผู้ที่คิดแบบความน่าจะเป็น จะเข้าใจว่าทุกอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นในระดับต่างๆ วิธีพัฒนา ฝึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น ศึกษาหลักการทางสถิติพื้นฐาน จดบันทึกการคาดการณ์ของคุณ และตรวจสอบความแม่นยำเมื่อเวลาผ่านไป ตัวอย่าง เรดาลิโอ ผู้ก่อตั้งกองทุน Bridgewater ใช้การคิดแบบความน่าจะเป็นในการลงทุน เขาไม่เคยมั่นใจ 100% ในการตัดสินใจใด ๆ แต่คำนวณความน่าจะเป็นและกระจายความเสี่ยง ทำให้กองทุนของเขาประสบความสำเร็จมายาวนาน ทักษะที่ 5 การคิดแบบทดลอง Experimental Thinking การคิดแบบทดลองคือการมองทุกสถานการณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้ ไม่กลัวความล้มเหลว และทดลองอย่างมีระบบ คนทั่วไปมักทำตามสูตรสำเร็จ แต่ผู้ที่คิดแบบทดลอง จะสร้างความรู้ใหม่จากการทดลองของตัวเอง วิธีพัฒนา ตั้งสมมุติฐานชัดเจนก่อนทำอะไร ฉันคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเพราะอะไร กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจน บันทึกผลและวิเคราะห์ทั้งความสำเร็จและล้มเหลว ตัวอย่าง เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้งอเมซอน มักพูดว่า อเมซอนเป็นสถานที่ที่คนสามารถทดลองล้มเหลวได้ บริษัทของเขาทดลองสิ่งใหม่ๆไม่หยุด บางอย่างล้มเหลว เช่น Fire Phone แต่บางอย่างประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เช่น AWS ทำให้บริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดด ทักษะที่ 6 การคิดในมุมกว้าง มุมลึก Zooming in Zooming out การคิดในมุมกว้างมุมลึก คือความสามารถในการสลับมุมมองระหว่างภาพรวมและรายละเอียด คนส่วนใหญ่มักถนัดแค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่ผู้ที่มีทักษะนี้จะเห็นทั้งป่าและต้นไม้แต่ละต้น วิธีพัฒนา ฝึกสร้างภาพใหญ่เมื่อทำงาน ถามตัวเองว่า สิ่งนี้ส่งผลต่อภาพรวมอย่างไร ฝึกใส่ใจรายละเอียด หาจุดที่รายละเอียดเล็กๆ สามารถส่งผลใหญ่ได้ สลับระหว่างสองมุมมองนี้เสมอ ตัวอย่าง อีลอน มัสก์ มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเรื่องการทำให้มนุษย์เป็นสปีชีส์ที่อาศัยได้หลายดาวเคราะห์ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ลงลึกในรายละเอียดทางวิศวกรรมของจรวด SpaceX ถึงขั้นที่สามารถแก้ปัญหาทางเทคนิคเฉพาะทางได้ สรุป การบูรณาการทักษะทั้งหมด ทักษะทางความคิดทั้ง 6 ประการที่เราพูดถึง ไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่เสริมซึ่งกันและกัน เมื่อคุณเผชิญกับปัญหาหรือการตัดสินใจ ลองใช้ทักษะเหล่านี้ร่วมกัน มองภาพรวมเชิงระบบ พิจารณาความเสี่ยงด้วยการคิดแบบย้อนกลับ วิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ ประเมินความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ต่างๆ ทดลองอย่างมีระบบและเรียนรู้จากผล สลับระหว่างมุมมองกว้าง และลึกเพื่อเห็นภาพสมบูรณ์ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การตัดสินใจส่วนตัว เช่นการเลือกอาชีพการลงทุน การแก้ปัญหาในการทำงาน การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และสุดท้ายจงจำไว้ว่า การพัฒนาทักษะทางความคิดไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นฝึกฝนทักษะเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ และค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นนิสัยทางความคิดที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต ขอบคุณสำหรับความสนใจ